เหรอพยายามหน่อยนะ
เดี๋ยวหยิบสีชมพู
ไปทำหน่อยนะคะ ใช่ใช่ได้ของพระคุณของพระคุณเขาจะว่าเกตนี้นะคะแบบนี้นะคะค่อยๆประคองค่ะ
ค่ะยังไม่เสร็จเลยนะคะ
ให้เป็นแนว
มันยุ่งอยู่นะแม่
รับเอง
หาไม่เจอสีเทา
เก่งว่ะ อ้าวได้แล้ว คุณก็แจ๋วเก่งอ่ะคุณครูไม่ต้องไปหาคุณติ๋มมาหาพี่อ๋อนะเห็นไหมค่ะ
ได้เทป
คุณครูไม่ต้องไปหาคุณติ๋มมาหาคุณเกศ
มัดปมแล้วมันมันทำให้เราเลี้ยงไม่ได้ มัดปมแล้วมันมันร่วง
เสร็จแล้วมาหาคาราเกะนะคะ ครูขาขอหน่อย
หนังยาวไปไหน
ก็สกอตเทปวางด้วยนะ
นะคะ
สาววางเอาไว้
ไปทางนู้นเลยเนาะ
ตัดอีกยี่สิบสอง
ช่วงนี้โควิดระบาดมาก เราก็ต้องช่วยกับชุมชนแต่ละหน่วยก็มาช่วยกัน หาอาชีพ เสริมอะค่ะที่ชุมชนแต่ละชุมชนก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจักสานตรงนี้ด้วยค่ะ ให้แต่ละชุมชนช่วยกันจัดจำหน่ายค่ะ ช่วยสานขึ้นมาแล้วก็จัดจำหน่ายแต่ละชุมชนค่ะ ให้ต่อยอดกันไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่ละชุมชนต่อยอดกันไปค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเป็นออนไลน์แล้วค่ะ ต้องขายพวกออนไลน์ค่ะที่เขาขายขายกันนะคะเราก็สามารถจะขายตรงนั้นได้ค่ะ